พี่น้องคะสวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกินกับณัช ชาแนลอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อเด็กกับพามากินทุเรียนจ้ะ ลูกที่สี่ของฤดูกาลนี้ค่ะ <laughs> พี่น้องว่าจะกินสามลูกบ่ได้แล้วพี่น้องค่ะมันนานหมด ลูกที่สี่จ้ามากินนำกันค่ะ กินเลยนะพี่น้องค่ะ ลูกใหญ่ๆเห็นไหมพี่น้องค่ะ ไฟข่อยก็ขาวขาวอ๋อ มันเหลืองหุยๆเด้พี่น้องค่ะ หวานเจี๊ยบ หวานมาก ไม่กินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หวานกรอบ ทุเรียนหมอนทอง อื้อหือ เม็ดเพิ่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง จะพายเบิ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้องก็ดึงออกเลย ก็เลยสิเละ เม็ดเล็กมาก เบิ่งจ้ะ แกะให้เบิ่ง นี่ เม็ดเล็กนิดเดียว เม็ดน้อยมากพี่น้องค่ะ หวานเจี๊ยบ กินอันนี้หมดกันนะ มาจ้ะ ถ้ากินมันนี่ เบาหวานนะพี่น้อง <laughs> ยาเบาหวานเข้าด่วน <laughs> อื้อหือ หวานดีๆพี่น้องค่ะ หวานฉ่ำเลยดู แซ่บ มันบ่ทันได้หมดฤดูกาลมันใกล้จะหมดแล้วพี่น้องค่ะก็เลยเอาลูกที่สี่กับลูกที่สี่ หวานครับ เม็ดกันน้อยๆหมอนทองอิหยังก็สู้หมอนทองบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ ก็เอามาอ้างซื่อๆดอกพี่น้องค่ะ กินบ่ว่าสิหมดเด้ค่ะ กินได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้ก็ <laughs> ต้องไปกินยาเบาหวานอยู่ อืม อร่อยแซ่บ ที่เหลือนี่ ที่เดียที่เหลือนี่ก็สิเอาใส่ช่องฟรีซนะพี่น้องค่ะ ใส่ช่องฟรีซแล้วมากินคือไอติมแหมพี่น้องค่ะ มันจะแบบ เอาวางไว้แป๊บหนึ่งออกจากตู้เย็นแล้วเอาวางไว้แป๊บหนึ่งนะพี่น้องค่ะ มันจะเหนียวหนุบมันจะแบบ มันจะ มันจะอร่อยมากอะ ที่จะกินไอติมนี้เลยแหละ อืม บ่ต้องย้านว่าบ่ต้องย้านว่ามันสิเละนะคะเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้เลย แล้วก็เอามาวางไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ทีนี้เอามากิน โอ้โฮ สุดยอดค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ เอามากินอ้างส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง กินหลายกว่านี้เบาหวานขึ้น นี่ก็หมอเขาเจ้าก็ห้ามไอ้ของหวานอยู่จ้ะ แต่ว่าก็อดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้กินหมูมามกินบ่สุภาพจั่งใดขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกินคลิปกินหน้าค่ะ